สวัสดีจ้าพี่น้อง กินข้าวกันเด้อจ้าตอนเย็น โอ้ยเหนื่อย ทำงานเลิกงานมาก็ยังไม่ได้หยุดเลยแต่เลิกงานมาแต่บ่ายสามครึ่งถึงบ้านก็สี่โมงกว่า ซักผ้าล้างชามไปซื้อกับข้าวพักลงวันนี้กว่าไม่ทันเขาไปซื้อ ตากผ้าพับผ้าทำความสะอาดบ้านทำกับข้าว ท้ายกลางเลิกงานมาก็มาเล่นเกมนั่นแหละลูก ไม่ใช่ผัวตกลูกชาย ต้องบอกเดี๋ยวบ้านนี่ เหนื่อยดูตาไม่มีแรง บันไดสิบชั้นแปดชั้นไม่มีลิฟต์ตึกเก่า เอาลืมบอกมัวแต่พูดเรื่องงานลืมบอก ไปซื้อปลาร้าซับมา ปลาร้าบองบ้านเองน่ะ อันนี้อร่อยยี่ห้อนี่ยี่ห้อที่มีผึ่งมีผึ่งอยู่กับฝามัน อยู่กับฝาเอกระปุกกับเอ ปลาร้าซับ มะละอ่อนเนี่ยอ่อนดีแท้ ผักกาดแก้ว มะเขือพวงเอามาดับกลิ่นเอสโต ผัก ผักตบไม่โอ้ยผักตบ ใบบัวบกโอ้ยพี่น้องไปเมื่อเราสมองสมองทำงานวันเดียว ถั่วฟักยาว ถั่วพู นี่ ของบ้านเอง มัวแต่ไปพับผ้าลืมออกมาดูดำปีเลยปลาหมอปลาหมอเทศโทษ มาเด้อจ้าพี่น้องกินข้าวเย็นกัน อย่าว่าลงดึกลงดื่นเด้อพี่น้องมีมีเวลา อืม ดูหนัง ดูหนังเรื่องนาคี เอาน้ำก่อน กุ๊กกู ชายกลางก็ไปทำงานมาเหนื่อยกินข้าวก่อนเมียอีก <laughs> ทำงานก็ต้องเหนื่อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันเหนื่อยก็ไม่ได้เงินเขาเด้เนาะ โอ้ยปวดขา ปวดขาก็เลยไปซื้อใบบัวบกมากินแก้ช้ำใน มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย โอ้ยเผ็ดดี ดูหนังพญานาค มะละอ่อนมะละกินนกนั่นแหละ อืม ชายกลางก็ ทำ มักกะโรนีให้แล้ว เนื้อปลาหมอมันมันพี่น้องอร่อยดี ชายกลางเขาไม่ชอบกินปลา แต่ว่านุชชอบ เม็ดมะขาม โอ้ย ยี่ห้อนี้อร่อยแต่ว่าเผ็ด เหมือนไฟมันเหมือนทองมันจิ้งแงนกันนะ มองเห็นมองเห็นอยู่แล้ววันเนาะ กว่าจะเห็นตลอดไฟมันจะมัวตา อืม กินข้าวกินที่อิ่ม ลืมแกงเห็ดเพาะมาบ้านเนี่ย ไม่อิ่มดอกพี่น้องเดี๋ยวจะไปเอาต่ออีก แล้วก็จะทำกับข้าว ไปทำงานพรุ่งนี้ แล้วก็จะอาบน้ำนอนเนี่ย ต้องตื่นตีสี่ นั่งรถไกล ขึ้นรถเมล์ไปต่อรถไฟขึ้นรถไฟไปต่อรถเมล์อีก นั่งกินผักเล่นกันแบบนี้ แต่ว่าเขาจะเอาข่าวต่ออีกอยู่ จะให้มันครบสิบนาทีครึ่งอ่ะ นั่งกินผักเล่นเลยเพลินเลยค่ะเนี่ย ไปละจ้าพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้าฝันดีจ้าทุกๆคน สวัสดีจ้า